สวัสดีครับ ผมชื่อนายศาตราวุธ รังกา อยู่ชั้นม.5/4 เลขที่ 6 วันนี้จะมาแสดงความสามารถพิเศษก็คือพับเหรียญโปรยทานนะครับ วันนี้เราจะพามาทำดอกกุหลาบตูมแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ได้ตัด ครับ ฐานสามเส้นเป็นแบบ สาม รูปส้มนะครับ ก็จะมา